สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ จะเป็นแนวทางปู่ศรีสะเกษเด้อคุณพ่อคุณแม่ปู่ศรีสะเกษก็ได้ให้มาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะกราบขอบพระคุณนะคะปู่ศรีสะเกษนะคะที่แบ่งปันแนวทางมาฝากตอนทาง เอฟ ซี นะคะ เราก็มาตามเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะสองทุ่มครึ่งนะคะพี่น้องค่ะเอามาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะสำหรับแนวทางนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะอยากสอบถามนะคะเรื่องแนวทางนะคะหรือ อยาก เข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่น้องเนี่ยไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก แปด แปด สี่ สาม หนึ่งโทรก็ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด สาม ห้า สอง สี่นะคะอ่านะคะสำหรับ เบอร์นะคะให้พี่น้อง เอฟ ซี สอบถามได้นะคะพี่น้องอยากรู้ว่าแนวทางนะคะอ่าก็ถามได้นะคะหรือว่าแอดบ่เห็นช่อง แอดช่องไหนเนาะก็โทรมาถามได้นะคะพี่น้องหรือบ่เห็นนะคะก็สามารถสอบถามกันได้เนาะพี่น้องค่ะ โทรมาได้หรือ add ไลน์มาเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เอา เอาก็มาตามต่อเลยนะคะสำหรับแนวทาง นะคะลาวนะคะ แอดก็ทำแนวทางอยู่บ้านเหมือนเดิมเช่นเคยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็อาจารย์ก็ส่งมาได้หลายเซียนทางไลน์เนาะค่ะแอดก็ต้องรีบทำให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะ อ่าเดี๋ยวมีเวลาแอดก็จะออกไปข้างนอกเนาะถ่ายทำแนวทางหลายๆท่าอันนั้นให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแล้วค่ะ ขอตัวขออภัยนะคะที่นั่งทำอยู่แต่บ้าน ค่ะเพราะว่าแอดก็ได้ทำแนวทางเนาะค่ะพี่น้องอยู่บ้านสำหรับวันศุกร์นะคะวันนี้วันศุกร์นะคะ ยี่สิบสองนะคะ สิงหาคมนะคะ หกแปด ตำราวนะคะอันนี้จะเป็นราวแนวทางปู่ศรีสะเกษนะคะตำราวปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะจะเห็นเนาะว่าแอดลงแนวทาง นะคะปู่ศรีสะเกษนะคะและหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ นะคะ วันนี้ปู่ก็ให้มานะคะปู่ให้มาแนวทางแปดชุดแปดหางนะคะตัวกันสองเด้อพี่น้องค่ะตัวกันสองชุดนะคะ แนวทางเนาะสำหรับบนล่างนะคะ บนล่างวิ่งนะคะ เอฟ ซี เป็นจังไดทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ฝนตกมาเนาะ นี่สำหรับเลขวิ่งนะคะอันนี้วินนะคะนี่ วิน อันนี้เลขวินเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่า ปู่ให้ระวังหกนะคะพี่น้อง ระวังหกสั่นค่ะ ระวังหกเนาะ อ่า เอาเพราะว่าปู่ให้มาแบบนี้แอดก็ เขียนแบบปู่เนี่ยแหละค่ะ เอฟ ซี ปู่ว่าระวังหกนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นว่าปู่จะเน้นเลขวิ่งตัวไหนให้นะคะ เอฟ ซี สำหรับแนวทางหกชุดเนาะ หกชุดก็จะมีนะคะ แนวทางเด็ดๆดีๆนะคะ ได้มาฝากตอน ทาง เอฟ ซี นะคะ จะถูกใจบ่เนาะ อ่ะ ถูกใจ ถูกใจก็แคปไว้เบิ่งก่อนเปรียบเทียบหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เนาะค่ะ ปู่ให้มาแปดชุดนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ แล้วมีตัวกันสองชุดเนาะ ตัวกัน นะคะ อาจจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่อยู่ เอามาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยสำหรับแนวทางปู่ศรีสะเกษ นะคะ สำหรับแนวทางปู่ศรีสะเกษวันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกแปด ตำราปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่ง สี่กับห้านะคะ สี่กับห้า ปู่จะเน้นตัวไหนเนาะ อ่า ปู่จะเน้นที่สี่เนาะค่ะ ห้าก็จะเป็น ตัวรองแต่ก็ระวังไว้ว่าจะกอดคอกันมานะคะ สำหรับจับคู่แปดชุดก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง นะคะ กันตัวกันนะ หกสาม หกห้า นะคะ สำหรับ เอฟ ซี หลายคนก็จะรอคอยนะคะว่าเอาแอดปู่จะเน้นตัวใดให้เนาะว่าสั้น ปู่ก็จะเน้นนะคะ ปู่จะเน้นอยู่สี่ชุดเด้อพี่น้อง ปู่จะเน้นหรือ เอฟ ซี บ่มักตัวปู่เน้นให้ก็สามารถวิเคราะห์เบิ่งในชุดนี้ได้ เพราะว่าก็เป็นชุดคัดเน้นที่ปู่เน้นให้เนาะค่ะ อ่า อ่าสำหรับตัวเน้นก็จะมี สี่สอง นะคะ สี่สอง สี่สาม นะคะ ห้าสอง ห้าสาม นะคะ หรือ เอฟ ซี จะชอบที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ตัวกันก็ หกสาม หกห้า นี่ค่ะ เป็น แนวทางนะคะ ของปู่ศรีสะเกษได้แบ่งปันมาให้วันนี้นะคะสองทุ่มครึ่งเฮาก็รอลุ้นกันนี่แหละคุณพ่อคุณแม่อ่ะเดี๋ยวระบายสีสวยๆนะคะแนวทางของปู่ บางวันก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เอฟ ซี ค่ะบางวันก็รุดพี่น้อง <laughs> แนวทางเนาะสูตรแต่ละวันแต่ละนั่นก็ อ่ะเป็นไปได้หลายๆทางนะคะคุณพ่อคุณแม่ นะคะตัวเน้นก็จะแต่งตัวให้นิดนึง นะคะ ตัวเน้นอืม ก็จะตัวเน้นก็จะสี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสามอย่างนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะแคปไว้เลยไม่ต้องรอช้าละค่ะแนวทางเด็ดๆดีๆนะคะได้มานำเสนอฝากทาง ท่านผู้ชมนะคะ ให้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางสองทุ่มครึ่งนะคะเราก็รอลุ้นกันเลย อ๋อ ค่ะกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษนะคะที่ได้แบ่งปันมาให้นะคะ ก็จะมีทุกวันจันทร์ พุธศุกร์นะคะแนวทาง สำหรับคลิปนี้แอดก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ